ดีวันนี้ฮันจีซอนเฮ็ดอันเฟซบุ๊กอ,อ,อ,อวาวตารเนาะเฮ็ดโมกเนาะฮะก่อนอื่นเราเข้าไปเฟซบุ๊กแล้วก็เข้าไปที่เพิ่มเติมแล้วก็จะเลือกเป็นอวาวตารเนาะจากนั้นก็เลือกตอนทำพิมพ์หัวจะเลือกสีผิวที่เข้ากับเฮาเนาะพิมพ์จะบวาขาวกันใดเนาะก็จะเลือกตัวน,นี้จากนั้นก็ไม่เลือกว่าเัาจะเอาผมผมหัวยาวหรือสั้นเนาะ พิมพ์ผมยาวเนาะส่งประมาณนี้เนาะจากนั้นอันนี้ก็เราก็เลือกเบิ้งสีเนาะสีสผมยาบอ <the> ดำดีปานในเนาะสีประมาณนี้จากนั้นก็เลือกเป็นหุบหน้าเนาะหุบหน้า ห,หนนาสิประมาณนี้เนาะจากนั้นก็เลือกเป็นตัวนี้ลายเส้นดิว้วรอยเนาะแต่นนเฮาจะบไซนะ่ะอันนี้เป็นดวงตาดวงตาสีเส็บประมาณไม่ใช่ละ แล้วก็เลือกเป็นปัดแต่งหน้าในนึงเนาะเป็นแต่งหน้าเอาเลือกได้เนาะแล้วก็คิวค้วคิ้วเอาสิระมาณสอบเลือกกันเนาะคิ้วงาม,งาม ลองเปลี่ยนเบิ่งเนาอบงนะแล้นะตัวนี้คิ้วแล้วตัวนี้จะเป็นสนะีเนาะสีคิวนะ้วเนาะ ส่วนตัวแล้วพิมพ์มักสีน้ำตาลเอาเลือกเบืงก่อนก็นได้เนะสี่ประมาณนี้เนาะเวน็นบุคลยมกักเซ็ดอนันนี้เลือกจม,มูก เลือกเลือกบุ่งใดได้เนาะเอาจมูกจากดงนิดนึงจมูกห่อสีประมาณนีน้สีประมาณนีน้เนาะลิปสติกสีลิป เอามาทวนแบบสุมๆซุมๆออกแด <S <S <ๆ>งจากนั้นปากนาะจะมีให้เลือกเนาะ ที่ประมาณนี้นี่เขาเลือกหลายๆล,ลินลุกลินหลายๆอย่างเนาะไม่สวยเอาตัวนี้กี่ไรกันตัวนี้หน้าหากัก ว่าสีใดก็ได้น,ดนะสีดำก็ได้เอาขาวอ่อนดีกว่าไม่ใส่ดีกว่าสิประมาณนี้เนาะ ก็มีให้เลือกนะมาเขาสิมาเขือปาแบบใดแต่นเขาน่าจะประมาณนี้เลือกกับคืนนะหลายเส้นแต่งก่อน อันนี้จะเป็นวิกทนระงผมเหมือนสิบประมาณนี้เนาะเราก็คดไปทามันโหลดแป๊บนึงเนาะแล้วก็ถัดไปถัดไปเราก็จะเลือกเทัดสติกเกอร์เลือกอะไรกัได้่างใ เลือกให้มันยูท้าไหนถ้าหาเลือเหาก็ะเลืเอกเราเย่บอตัวนี้ก็ไดแล้วก็ทัดไปสิประมาณนี้เนาะเดวมีให้เลือดจะเอาแบบนี้บอกจะเอาแบบนี้ แล้วเขาก็เซไปเนาะคันเท้าอยากเซเนีะ